หนังสือพุทธวจนะหมวดปฐมธรรมหลักปฏิบัติต่ตอทิศทั้งหกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในอริยวินยัยมีการนอบน้อมทิศทั้งหกอย่างไรพระเจ้าค่าพระองค์ทรงสแสดงธรรมที่เป็นการนอบน้อมทิศทั้งหกในอริยวินัยเถิด ขหาบดีบุตรพึงทราบว่าทิศทั้งหกเหล่านี้มีอยู่คือพึงทราบว่ามารดาบิดาเป็นปุรัติมาทิตคือทิศเบื้องหน้าพึงทราบว่าอาจารย์เป็นทักขินาทิตคือทิศเบื้องขวา พึงทราบว่าบุตรพันรยาเป็นปัจฉิมทิตคือทิศเบื้องหลังพึงทราบว่ามิตรสหายเป็นอุตตรทิตคือทิศเบื้องซ้ายพึงทราบว่าธาตุกรรมกรเป็นเหตตทิมทิตคือทิศเบื้องต่ำ พึงทราบว่าสมณะพรามณ์เป็นอุปริมทิศคือทิศเบื้องบนหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต,ต่อทิศเบื้องหน้าข้าบดีบุตรทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรพึงปฏิบัติต,ต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ท่านเลี้ยงเราแล้วเราจะเลี้ยงท่าน 2. เราจะทำกิจของท่าน 3. เราจะดำรงวงศสกุล 4. เราจะปฏิบัติตนเป็นทายาท 5. เมื่อท่านทำกาละล่วงรับไปแล้ว เราจักกระทำทักษิณาอุทิศท่านข้าบดีบุตรทิศเบื้องหน้าคือมารดาบิดาอันบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์บุตรโดยฐานะห้าประการคือ 1. ห,ห้ามเสียจากบาปส ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปะ 4. ให้มีคู่ครองที่สมควร 5. มอบมรดกให้ตามเวลาเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องหน้านั้นเป็นอันว่า คุณบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องขวาค้าบบุตรทิศเบื้องขวาคืออาจารย์อันสิทธิพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ด้วยการลุกขึ้นยืนรับ 2. ด้วยการเข้าไปยืนคอยรับใช้ 3. ด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง 4. ด้วยการปรนิบัติ 5. ด้วยการศึกษาศิลปะวิทยาโดยเคารพ ข้าบดีบุตรทิศเบื้องขวาคืออาจารย์อันสิทธิปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์สิทธิโดยฐานะห้าประการคือ 1. แนะนำดี 2. ให้ศึกษาดี 3. บอกศิลปะวิทยาสิ้นเชิง 4. ทํทำให้เป็นที่รู้จักในมิตรสหาย 5. ทําทำการคุ้มครองให้ในทิศทั้งปวงเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องขวานั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหลังข้าบดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ด้วยการยกย่อง 2. ด้วยการไม่ดูหมิ่น 3. ด้วยการไม่ประพฤตินอกใจ 4. ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้ 5. ด้วยการให้เครื่องประดับ 5. ้าบดรีบุตร ทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์สามีโดยฐานะห้าประการคือ 1. จัดแจงการงานดี 2. สงเคราะห์คนข้างเคียงดี 3. ไม่ประพฤตินอกใจ 4. ตามรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ 5. ขยันขันแข็งในการงานทั้งปวงเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องหลังนั้นเป็นอันว่าคุณะบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องซ้ายข้าบดีบุตรทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสายอันคุณบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะ5ประการคือ 1. ด้วยการให้ปัน 2. ด้วยการพูดจาไพเราะ 3. ด้วยการประพฤติประโยชน์4ด้วยการวางตนเสมอกัน 5. ด้วยการไม่กล่าวคำอันเป็นเครื่องให้แตกกันขหะบดีบุตรทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันคุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์คุลบุตรโดยฐานะห้าประการคือ 1. รักษามิตรผู้ประมาทแล้ว 2. รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว 3. เป็นที่พึ่งแก่มิตรเมื่อมีภัย 4. ไม่ทอดทิ้งในยามมีอันตราย 5. นักถือสมาชิกในวงของมิตรเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องซ้ายนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษม ไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องต่ำค้าบดีบุตรทิศเบื้องต่ำคือทาตกรรมกรอันนายพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ 1. ด้วยให้ทำการงานตามกำลัง 2. ด้วยการให้อาหารและรางวัล 3. ด้วยการรักษาพยาบาลยามเจ็บไข้ 4. ด้วยการแบ่งของมีรถประหลาดให้ 5. ด้วยการปล่อยให้อิสระตามสมัยคบดีบุตร ทิศเบื้องต่ำคือทาตกรรมกรอันนายปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์นายโดยฐานะห้าประการคือ 1. เป็นผู้ลุกขึ้นทำงานก่อนนาย 2. เลิกงานทีหลังนาย 3. ถือเอาแต่ของนายที่นายให้สกระทำการงานให้ดีที่สุดห้านำเกียรติคุณของนายไปร่ำลือเมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องต่ำนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้นหน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องบนขหบดีบุตรทิศเบื้องบนคือสมณะพราหมณ์อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือหนึ่ง ด้วยเมตตากายกรรม 2. ด้วยเมตตาวจีกรรม 3. ด้วยเมตตามโนกรรม 4. ด้วยการไม่ปิดประตูคือยินดีต้อนรับ 5. ด้วยการคอยถวายอามิททานข้บดีบุตรทิศเบื้องบนคือสมณะพรามอันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้วย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะหกประการคือ 1. ห,ห้ามเสียจากบา 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. อนุเคราะห์ด้วยใจอันงดงาม 4. ให้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังห้าทำสิ่งที่ได้ฟังแล้วให้แจมแจ้งถึงที่สุดห บอกทางสวรรค์ให้เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องบนนั้นเป็นอันว่าคุณระบุนั้นปิดกั้นแล้วเป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น